ถือหุ้นกำไรดีๆ สุดท้ายกลับมาขาดทุนเฉยเลย ได้ไงอะเหตุการณ์แบบนี้ครับผมเกิดขึ้นกับมือใหม่หลายคนมีเคสมาปรึกษาค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมทำเป็นคลิปจะดีกว่าเผื่อคุณผู้ชมท่านไหน เจอเหตุการณ์นี้จะได้รู้ว่าสาเหตุมันมาจากอะไรนะครับ โดยสาเหตุนี้นะครับเกิดจากคุณผู้ชมเนี่ยไม่รู้ว่าหุ้นตัวนั้นๆเนี่ยมันลงทุนยังไง หรือว่ามันมีวิธีการทำเงินอย่างไรนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเริ่มเลยครับผม อย่างแรกที่เราต้องรู้นะครับคือการแยกหุ้น การแยกหุ้นนะครับต้องแยกจากธุรกิจที่มันทำเคสใหญ่เนี่ยจะมี2เคสหลักๆ ด้วยกันนะครับก็คือ1ครับผมหุ้นที่มีกำไรสม่ำเสมอ หรือว่ามีการบวกลบนิดหน่อยครับผมไม่เกิน 20-30% ของกำไรในแต่ละปีหรือว่ากำไรต่อหุ้นในแต่ละปีนะครับหุ้นประเภทนี้ครับผมระยะยาวเนี่ยมันจะมีโอกาสเติบโตขึ้นเรื่อยๆ ตามสภาพตามธุรกิจของมันอยู่แล้วนะครับมันจะมีขึ้นมีลงบ้างแต่สุดท้ายก็จะโตขึ้นได้เรื่อยๆอยู่ดี เพราะว่ามันมีกำไรแบบสม่ำเสมอ แล้วก็กำไรเนี่ยจะคอยเป็น backup หรือว่าเบื้องหลังของมันนะครับสรุปประเภทที่1ครับผมหุ้นต้องมีกำไรสม่ำเสมอครับผมบวกลบเนี่ยไม่เกิน 20-30% ถามว่าทรงตัวได้ไหมทรงตัวได้ drop ได้แต่ drop แค่นิดหน่อยตามที่ผมบอกนะครับส่วนใหญ่ครับผมหุ้นประเภทนี้จะอยู่ในหมวดของค้าปลีก หรือว่าหุ้นอะไรก็ตามครับผมที่มันได้กำไรเป็นงวดอย่างเช่น ระบุในสัญญา 10 ปี 5 ปีว่ารายได้ของคุณจะเข้าแบบนี้ตามสัญญานะถ้าเกิดว่าเป็นหุ้นประเภทนี้ครับผมเราสามารถซื้อแล้วถือเรื่อยๆได้ โดยที่อาจจะแบ่งขายบ้างหรือว่าไม่ขายเลยก็ได้ รอลุ้นเติบโตในระยะยาว หุ้นลักษณะนี้คือหุ้นที่มีลูกค้าเข้าประจำแล้วก็สามารถควบคุมต้นทุนได้นั่นเองครับผมคุณผู้ชมเนี่ยต้องเข้าใจธุรกิจของมันนะครับว่ารายได้ของมันมาอย่างไร แล้วก็ธุรกิจประเภทที่2ครับผมธุรกิจที่มันกำไรไม่สม่ำเสมอ หรือกำไรมันวูบวาบนั่นเอง ตัวนี้แหละครับผมที่เป็นตัวปัญหาของคุณผู้ชมหลาย ๆ ท่าน เพราะว่าคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะแบบไม่ได้วางแผนว่ามันต้องซื้อต้องขายตอนไหนครับผมหุ้นประเภทนี้ครับผมจะมีกำไรเป็นรอบๆ จังหวะที่มันกำไรเยอะเนี่ยคุณผู้ชมจะได้กำไรเป็นเด้ง2เด้งเลยครับผมแต่สุดท้ายเนี่ยเมื่อกำไรของมัน drop ลงมานะครับคำว่า drop ในที่นี้นะครับสำหรับหุ้นประเภทนี้ไม่ใช่ 20-30% นะครับแต่ว่า drop เป็นเท่าเลยเพราะว่าตอนโตมันก็โตเป็นเท่า ตอน drop มันจะ drop เป็นเท่าเช่นกันนะครับเช่นกำไรของมันเนี่ยอาจจะ drop 1เท่า 2 เท่า บางตัวเนี่ย drop ถึง 5 เท่ากันเลยนะครับการลงทุนในประเภทที่2ครับผมเราไม่สามารถซื้อแล้วถือยาวๆแบบที่ 1 ได้นะครับคุณผู้ชมเนี่ยต้องรู้จักสินค้าของมันนะครับเมื่อไหร่ก็ตามครับผมที่กำไรค่อยๆเพิ่มขึ้น คุณผู้ชมต้องไปซื้อหุ้นตอนนั้น เมื่อไหร่ก็ตามครับผมที่กำไรของมันเริ่มตกคุณผู้ชมต้องหนี หมายความว่าคุณผู้ชมดันกำไรมาแล้ว 100% ถ้าเกิดว่ากำไรมัน drop มันเริ่มหายแบบนี้ คุณผู้ชมก็ต้องขายหุ้นทั้งหมดทิ้งเพื่อรอรอบใหม่นั่นเองนะครับถ้าคุณผู้ชมไม่หนีกำไรก็ไม่เหลือนั่นเองครับผมนี่เป็นเหตุผลว่าคุณผู้ชมถือหุ้นบางตัว มันกำไรดีๆ 40-50% มันกลับมาขาดทุนได้ยังไงครับผมนี่คือเหตุผลของมันเลยนะครับสรุปประเภทที่2นะครับกำไรของบริษัทประเภทนี้ครับผมจะขึ้นลงตามราคาต้นทุนสินค้าที่มันขายนะครับเช่นสินค้าโภคภัณฑ์เหล่านี้ครับผมมันจะเป็นสินค้าที่ควบคุมต้นทุนการผลิตยากเช่นข้าวโพดยางพาราถั่วเหลืองถ่านหินน้ำมันหรือว่าสินค้าที่ราคามันผันผวนครับผมหรืออีกประเภทหนึ่งครับผมธุรกิจที่มันกำไรเป็นจ็อบๆเช่นงานรับเหมาหรือว่าอะไรแบบนี้นะครับกำไรเนี่ยมันจะมีความวูบวาบวูบวาบถ้าเกิดว่าเราไปซื้อจังหวะที่มันกำไรสูงๆแบบนี้ครับผมมันจะทำให้เราได้กำไรเยอะแต่ถ้าเกิดว่าเราไปซื้อตอนที่มันกำไร drop เนี่ยหุ้นเราจะลงต่อนั่นเองนะครับผมและสุดท้ายครับผมประเภทที่มันเคลื่อนตามเศรษฐกิจนะครับแบบที่2เนี่ยนะครับจะมีอยู่3ประเภทก็คือ1ครับผมสินค้าโภคภัณฑ์2สินค้าที่มันรับเหมาเป็นจ็อบๆแล้วก็3นะครับธุรกิจที่มันเคลื่อนลงตามเศรษฐกิจประเภทที่1คือสินค้าโภคภัณฑ์สินค้าโภคภัณฑ์นะครับมันจะมีการสต็อกสินค้าอยู่แล้วเมื่อไหร่ก็ตามครับผมที่บริษัทเนี่ยไปสต็อกสินค้าที่ราคามันแพงเพราะว่ามันก็จะเป็นต้องขายนะครับผมเมื่อสินค้าสต็อกราคาแพงกำไรมันจะลดเมื่อไหร่ก็ตามครับผมที่ราคาต้นทุนสินค้าลงถูกมากๆแล้วมันไปสต็อกตอนนั้นสุดท้ายครับผมกำไรเนี่ยมันจะค่อยๆเพิ่มขึ้นให้คุณผู้ชมสังเกตจากกำไรของมันแล้วก็กำไรต่อหุ้นนะครับว่ากำไรต่อหุ้นของมันเนี่ยค่อยๆเพิ่มหรือค่อยๆลดถ้าค่อยๆเพิ่มเข้าซื้อครับผมธุรกิจรับเหมาก็ต้องเช็คประวัติรับเหมาของเขานะครับว่าช่วงนี้มันมีงานรับเหมาเข้ามาไหมแล้วก็ประเภทสุดท้ายการเคลื่อนลงตามเศรษฐกิจเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของพวกธนาคารหรือว่าอะไรแบบนี้ผมเคลื่อนตามรอบเศรษฐกิจหมายความว่าทุกธุรกิจนะครับที่เมื่อไหร่ก็ตามนะครับหากประชาชนทั่วไปไม่ซื้อสินค้าเขาในสภาวะเศรษฐกิจไม่ดีอันนี้ให้คุณผู้ชมหนีเมื่อไหร่ก็ตามครับผมที่คนเริ่มจับจ่ายใช้สอยเพิ่มขึ้นเริ่มซื้อรถซื้อบ้านเพิ่มขึ้นกำไรของบริษัทเหล่านี้มันจะเพิ่มนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามที่เศรษฐกิจดูอู้ฟู่มากๆไอ้หุ้นที่มันขึ้นรอบตามเศรษฐกิจแบบนี้คุณผู้ชมต้องขายตัวอย่างเช่นหุ้นธนาคารหรือว่าหุ้นที่มันเก็บหนี้หมวด Finance อะไรแบบนี้นะครับถ้าเศรษฐกิจดีหมวด Finance มันจะอู้ฟู่กำไรมันจะเยอะมากๆให้คุณผู้ชมไปขายหุ้นตอนนั้นตอนที่แบบว่ามันดูแบบสวยๆแหละให้ไปขายตอนนั้นแล้วก็กลับมาซื้อตอนที่มันแย่อีกหนึ่งรอบแล้วก็เริ่มฟื้นตัวย้ำว่าต้องซื้อตอนที่มันเริ่มฟื้นตัวนะครับไม่ใช่มันแย่ๆอยู่นี่ก็เป็นธุรกิจ2ประเภทนะครับประเภทแรกคือถือได้ตลอดนั่นแหละครับผมเพราะว่ามันจะโตไปเรื่อยๆตามสภาพของมันส่วนประเภทที่2คุณผู้ชมต้องซื้อเมื่อกำไรของมันค่อยๆเพิ่มขึ้นและต้องขายทิ้งในสภาวะที่มันกำไรเริ่ม drop ลงนั่นเองนะครับนี่ก็เป็นวิธีการลงทุนนะครับดังนั้นเนี่ยคุณผู้ชมต้องรู้จักธุรกิจของมันแล้วก็ต้องแยกนะครับว่าตัวเนี้ยฉันสามารถถือได้ตลอดตัวเนี้ยฉันต้องขายนะเมื่อมันขึ้นหากคุณผู้ชมแยกแบบนี้นะครับปัญหาถือกำไรแล้วกลับมาขาดทุนเนี่ยจะหายไปเลยนะครับผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนครับสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนนะครับที่ ลองศึกษาด้วยตัวเองก็แล้วอ่านหนังสือก็แล้วหรือว่าฝึกเองก็แล้วแล้วยังหาเงินจากตลาดหุ้นไม่ได้นะครับตอนนี้ผมมีคอร์สไว้ support นะครับคอร์สชื่อว่าเศรษฐีหุ้นรุ่นถัดไปนะครับตัวคอร์สเนี่ยจะสอนทั้ง2อย่างเลยนะครับก็คือในส่วนของเทคนิคกราฟแล้วก็พื้นฐานหุ้นนะครับสรุปภาพรวมก็คือซื้อหุ้นพื้นฐานดีแบบไหนที่มันจะวิ่งนะครับหุ้นตัวไหนซื้อได้ไม่ได้ครับผมซื้อยังไงให้มันเขียวหรือว่าหาเงินจากตลาดหุ้นเนี่ยทำยังไงนะครับโดยที่ผมจะสอนเริ่มไปตั้งแต่ mindset การลงทุนเปลี่ยนชีวิตครับผมการโกงที่ไม่ผิดกติกาของรายใหญ่นะครับแล้วก็เทคนิคที่จำเป็นต้องใช้แม้ว่าคุณผู้ชมจะเป็น VI ก็ตามครับผม trade record นะครับบันทึกการเทรด Money Management แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดที่เป็นไฮไลท์ของคอร์สคือ Trading Plan ครับผมก็คือชีวิตแต่ละวันต้องทำอะไรเป้าหมายรายปีวางยังไงวางเงินยังไงสรุปภาพรวมคือใช้ชีวิตในตลาดหุ้นอย่างไรนะครับคอร์สนี้จะสอนให้พี่ๆทั้งหมดเลยนะครับผมแล้วมั่นใจได้ยังไงว่าผู้ชมลงเรียนมาแล้วเป็นแน่ๆครับผมคุณผู้ชมทุกท่านที่ลงคอร์สเรียนนะครับผมจะแถมกลุ่มคัดหุ้นฟรี1ปีครับผมโดยที่จะมีไลฟ์สดคัดหุ้นให้นะครับทุกสัปดาห์แล้วก็พวกหุ้นปันผลหุ้น growth หุ้น run trend อะไรแบบนี้นะครับหากมีการขยับหรือเคลื่อนไหวผมจะอัปเดตให้ทั้งหมดเลยครับผมแผนการเทรดแผนการฝึกทั้งปีครับผม Pick and Trick หรือว่าความรู้เพิ่มเติมที่เสริมจุดเข้าให้คมขึ้นนะครับฝึกแบบเดิมไปเรื่อยๆทุกวันครับผมวางแผนทั้งปีแล้วย่อยมาที่ภาพเล็กครับผมมีกรณีศึกษาให้ดูเรื่อยๆทุกสัปดาห์ครับผมเรียนรู้จากหน้างานไปด้วยกันเนี่ย1ปีเต็มๆเลยนะครับเรียน1ปีแล้วทำแบบเดิมทุกวันหาเงินแบบเดิมทุกวันนะครับหาไม่ได้ให้มันรู้ไปนะครับผมสิ่งที่แตกต่างนะครับเพิ่มเติมเข้ามาที่ผมเป็น add-on พิเศษให้ก็คือตรงนี้ครับผมไม่ว่าคุณผู้ชมจะเป็นมือใหม่หรือมือเก่าเนี่ยผมจะมี plan การฝึกแล้วก็เป็นลำดับการฝึกให้นะครับมือเก่าครับผมสำหรับพี่ๆที่มีปัญหาแบบนี้ผมจะโทรคุยปรึกษากับพี่ๆแล้วแก้ปัญหาให้ตรงจุดนั้นไปเลยครับผมแล้วก็เดินต่อแต่สำหรับพี่ๆท่านไหนที่เป็นมือใหม่นะครับก็ลำดับการเรียนรู้ก็จะเป็นตามนี้ผมจะ train ไปทีละขั้นตอนนะครับก็คือหุ้นตัวไหนเทรดได้เทรดไม่ได้วางแผนยังไงให้อยู่รอดให้ไม่ตายออกจากตลาดไปก่อนนะครับการทำการบ้านหุ้นด้วยตัวเองนะครับแล้วก็ฝึกตามแผนที่วางไว้พี่ๆมือใหม่ส่งการบ้านสัก1เดือนเนี่ยพี่ๆก็เก่งแล้วนะครับผมก็ถ้าอยากเก่งก็ต้องทำการบ้านส่งเรื่อยๆนั่นเองครับผม mindset และสไตล์การลงทุนของผมนะครับก็คือคล่องครับผมคือเราจะแกะรอยพฤติกรรมราคาของรายใหญ่ที่เขาวาดกราฟขึ้นมานะครับแล้วก็นิสัยหุ้นที่รายใหญ่เนี่ยทิ้งรอยเท้าไว้นะครับ mindset จะเป็นการติดตามพฤติกรรมของรายใหญ่นั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยพี่ๆ VI ไม่ต้องห่วงว่าโอเคมันจะ work ไหม work แน่นอนครับผมสำหรับพี่ๆ VI เพราะเราจะซื้อแล้วถือตามรายใหญ่ไปนั่นเองครับผมเพื่อให้มั่นใจว่าโอเคพี่ๆมือใหม่เนี่ยแยกออกแน่ๆว่าหุ้นตัวไหนเทรดได้เทรดไม่ได้นะครับผมมี indicator ที่ชื่อว่า Wednesday ที่ผมเขียนขึ้นมาเองนะครับ Wednesday จะบอกว่าโซนเขียวหรือโซนแดงแบบนี้เลยนะครับผมก็ถ้าเป็นสีเขียวคือซื้อได้ถ้าเป็นสีแดงคือซื้อไม่ได้นะครับผมก็มันจะมีโซนแบบกินยาวๆโซนห้ามเทรดจังหวะนี้จังหวะเริ่มสงครามก็คือแบบว่ารายใหญ่เริ่มปั่นราคาหุ้นขึ้นมาแล้วนะครับตัว Wednesday จะบอกได้ทั้งหมดเลยเรียกว่าอำนวยความสะดวกให้กันเนี่ยสุดๆไปเลยนะครับผมสำหรับใครที่สนใจนะครับผมโปรโมชั่นตามนี้เลยครับผมจาก 9,000 เหลือ 5,300 บาท ปกติครับผมกลุ่มคัดหุ้นรายปีเนี่ยคุณผู้ชมต้องจ่าย 3,500 บาทต่อปีใช่ไหมครับ แต่สำหรับคนที่ตามมาจากคลิปนี้นะครับกลุ่มคัดหุ้นตรงเนี้ยผมแถมให้ฟรีไปเลยครับผม คุณผู้ชมทุกท่านเนี่ยจ่ายแค่ยอด 5,300 บาทก็พอนะครับ ใครสนใจทักมาได้ที่ไลน์นี้ หรือว่าจะกดลิงก์ไลน์ใต้คอมเมนต์ก็ได้เช่นกันครับผมสงสัยตรงไหนเพิ่มเติมครับผมสามารถทักมาถามรายละเอียดได้ หรือว่าคุณผู้ชมท่านไหนอยากพูดคุยปรึกษาเนี่ยสามารถโทรคุยกับผมได้เช่นกันนะครับ นี่เป็นบริการพิเศษสำหรับคนที่ตามมาจากคลิปนี้นะครับ